อ่า อี พี นี้นะครับก็ยังอยู่ในเรื่องของพลังงานนะครับ ทีนี้พลังงานก็อย่างที่บอกไปนะครับ พลังงานเนี่ยนะครับ มีเยอะแยะมากมายนะ วันนี้เรามาเรียนรู้เกี่ยวกับพลังงานของแสง นะครับ กันสักนิดหนึ่งนะครับ พลังงานไม่ใช่พลังงานของแสง พลังงานจากดวงอาทิตย์นะครับ พลังงานจากดวงอาทิตย์ มันเป็นยังไงนะ พลังงานจากดวงอาทิตย์นะครับ นักเรียนเคยเห็นแสงอาทิตย์ไหมครับ แสงอาทิตย์นะครับ แสงอาทิตย์ นะครับ ก็จะมีอยู่ทั่วไปนะครับ ในตอนกลางวันนั่นเอง นะครับ กลางคืนจริงๆมีแสงครับ เพียงแต่ว่าโลกของเราเนี่ยนะครับ จะหมุนนะครับ หมุนรอบตัวเองทำให้ นะครับ การหมุนเนี่ยนะครับ เราจะหันหนีแสง นะครับ จริงๆแสงอาทิตย์เนี่ยส่องอยู่ตลอดเวลานะครับ พอโลกเราหมุนนะครับ มันก็เลยเกิดการหันหนีแสงนะครับ ทำให้เกิดกลางคืนนั่นเอง นะครับอ้าวพลังงานจากดวงอาทิตย์เนี่ยนะครับ แบ่งจริงๆเนี่ยนะสามารถแบ่งได้ออกเป็นสองส่วน นะครับ คือพลังงานที่เกิดจากแสงนะครับ แสงอาทิตย์เนี่ยเรามองเห็นเป็นแสงนะครับ แสงสีขาวเนี่ยนะครับ นั่นก็ให้พลังงานได้เหมือนกัน แล้วก็พลังงานที่เกิดจากความร้อนนะครับ นักเรียนครับ แสงอาทิตย์เนี่ยจะมีความร้อน นะครับ จะมีความร้อนอยู่ นะครับ ก็สามารถให้พลังงานเช่นเดียวกัน นะครับ ทีนี้ นักวิทยาศาสตร์เนี่ยเขาคิดค้นวิธีการเอาพลังงานต่างๆเนี่ยจากดวงอาทิตย์มาใช้แบบนี้ครับนะครับ พลังงานจากแสงอาทิตย์เนี่ยแสงจะส่องลงมา ส่องลงมานะครับ นักวิทยาศาสตร์ก็เลยเนี่ยคิดแผ่นโซลาร์เซลล์ นะครับ แผ่นโซลาร์เซลล์นะครับ เอาไปวางรับแสงเสร็จแล้วนะครับ ก็ผ่านกระบวนการที่จะใช้การผลิตไฟฟ้านะครับ ดูดเอา แสงนะครับ เปลี่ยนเป็นพลังงานนะ แล้วก็ไปเก็บไว้ แล้วก็ส่งมาให้เราใช้นะครับ สามารถที่จะรีดผ้าหุงข้าวนะครับ ได้เปิดพัดลมเปิดโทรทัศน์ชาร์จแบตโทรศัพท์ได้นะครับ นี่คือพลังงานจากแสงอาทิตย์โดยตรงนะครับ เอาต่อไปครับ พลังงานที่เกิดจากความร้อน นักเรียนครับ ดวงอาทิตย์เนี่ยถ้ามีแสงส่องผ่านตรงไหนเนี่ย ตรงนั้นเนี่ยจะมีความร้อนนะครับ เราใช้ความร้อนตรงเนี้ยได้เกิดประโยชน์ได้หลายอย่างมากนะครับ อย่างเช่นเวลาเรา ซักผ้านะครับ เราก็จะเอาไปตากแดดนะครับ พอตากแดดปุ๊บนะครับ น้ำที่เปียกเสื้อผ้าอยู่เนี่ยนะครับ ก็จะแห้งนะครับ นี่คือเป็นผลมาจากดวงอาทิตย์ที่ให้ความร้อนนะครับ หรือไม่นะครับ พลังงานความร้อนเนี่ยสามารถที่จะ ถนอมอาหารนะครับ อาหารที่ตากแห้งหลายๆอย่างนะครับ กล้วยตากอย่างเงี้ย เนื้อแดดเดียวอะไรอย่างเงี้ยครับ แล้วอีกหลายๆอย่างเลยนะครับ ซึ่งตรงนี้นะครับก็เป็นพลังงานที่มนุษย์ได้นำมาใช้ประโยชน์นะครับ สำหรับ อี พี นี้ก็ ฝากไว้เพียงเท่านี้นะครับ